ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาหลักธรรม คำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามาแสดงให้ท่านทั้งหลาย ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง อายตนะภายใน6อายตนะภายนอก6ซึ่งพระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายตนะภายใน6คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ อายตนะภายนอก6คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะไฟคือราคะ ร้อนเพราะไฟคือโทสะร้อนเพราะไฟคือโมหะ ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตไม่พิจารณาเห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะใดๆที่ครอบงำรัดตึงใจบุรุษได้มากไปกว่า รูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะแห่งสตรี ภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะใดๆ ที่สามารถครอบงำรัดตึงใจของสตรี มากไปกว่า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะแห่งบุรุษ นี่คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งพระอาจารย์ก็จะได้อธิบายพอสังเขปดังนี้ คือ คำว่าอายตนะภายใน ก็ได้แก่สิ่งที่อยู่ภายในของตัวเรา ก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น กายและใจของเรานั่นเอง ส่วนอายตนะภายนอก ที่ เป็นอยู่ มีอยู่ก็คือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ซึ่ง อายตนะ ทั้งสองภาคส่วนนี้ มากระทบกัน อย่างเช่น ตาเห็นรูปหูฟังเสียง จมูกดมกลิ่นเป็นต้น เขาเรียกว่า ผัสสะหรือ สิ่งที่สัมผัสกันเกิดขึ้นนั่นเอง เมื่อ มันมีผัสสะมีการกระทบกัน เกิดขึ้นมันก็จะเกิดตัณหา ก็คือความยินดียินร้าย ให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราเอง ถ้าตาไปกระทบรูปสวยๆงามๆสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา มันก็เป็นความยินดี ถ้าตาไปกระทบรูปที่ไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนา มันก็เป็นการยินร้าย ดังนี้ มันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกยินดียินร้ายรักชอบชังเกิดขึ้นนั่นเอง แต่ พระพุทธเจ้ายังทรงแสดงไว้อีกว่า รูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่ครอบงำใจบุรุษนั้น ก็คือ รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสธรรมารมณ์ แห่งสตรี เพราะการที่ บุรุษไปเห็นเพศตรงข้ามก็คือสตรี ย่อมมีความยินดีความปรารถนา ในรูปสวยๆที่ เราได้ กระทบ ได้ยินเสียงเพราะๆนะ ได้สัมผัส สิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา แม้บุรุษ ก็เป็นเช่นนี้แม้สตรีก็เป็นเช่นนี้เช่นกัน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่เป็นของบุรุษ ก็ครอบงำจิตของสตรีเช่นเดียวกัน เพราะเวลาสตรีเห็นบุรุษที่มีความ หล่อหรือว่า รูปร่างลักษณะดีเป็นที่น่าใคร่น่าปรารถนาแล้ว สตรีนั้นก็มีความยินดีอยากจะได้ มาเป็นคู่ครอง หรือได้มาเป็นสามี นั่นเอง ดังนั้นแล้วสิ่งพวกนี้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ พระภิกษุสามเณร ควรสำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ดี ไม่ให้สิ่งยั่วยวนเหล่านี้เข้ามากระทบ มากเกินไป เพราะมันจะทำให้จิตใจ ของพระภิกษุสามเณรนั้นเกิดความฟุ้งซ่านไปยินดี ใน รูปเสียงกลิ่นรสนั้น และทำให้จิตไม่สงบและไม่สามารถที่จะ ครองเพศพรหมจรรย์ได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง สั่งสอนให้สำรวมระวังในเรื่องนี้ให้ดี แม้แต่ฆราวาสก็เหมือนกัน ถ้าไม่สำรวมระวัง ในเรื่องพวกนี้ มันก็จะก่อให้เกิดปัญหาครอบครัว ขึ้นมาได้ โดยการที่ บางคน เกิดรักสามเศร้าขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย หรือ มีปัญหา ทะเลาะวิวาทกันฆ่ากัน ในเรื่องของการมีบ้านเล็กบ้านน้อย นั่นเอง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงสอนให้เราสำรวมระวังในสิ่งพวกนี้ให้ดี เพื่อ ให้จิตใจของเรานั้น ไม่ไปยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มากเกินไป และโดยเฉพาะการอย่างยิ่งในด้านของการฝึกจิต ให้เป็นสมาธิและเกิดปัญญาชั้นสูงนั้น จะต้องใช้ความสำรวมระวังเป็นอย่างยิ่งด้วยประการฉะนี้แล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย จงนำพาให้เราท่านทั้งหลาย ประสบความสุขความเจริญ ทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรมตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญนิพพานปฏิโหตุ